เราก็ชมนาข้าวสวยๆมาเยอะนะครับ ทีนี้เราจะพามาชมนะครับ นาข้าวที่ไม่สวยดูบ้างนะครับผม ครับ ตรงนี้ข้าวกำลังยืนต้นตายนะครับผม ครับ นาตรงนี้นะครับ ดินนะครับจะเป็นดินเปรี้ยวนะครับ นั่นก็คือดินเป็นกรดจัดนั่นเองนะครับผม ครับ ดินเป็นกรดจัดนะครับ ครับ พืชไม่สามารถที่จะดูดซึมปุ๋ยหรือว่าแร่ธาตุต่างๆได้นะครับผม แม้เราจะเอาปุ๋ยมาหว่านนะครับให้กับเขานะครับ เขาก็ไม่สามารถที่จะกินปุ๋ยได้นะครับ ข้าวแบบนี้นะครับผม ครับ ปกตินะครับ ถ้าอยากให้ได้ผลผลิตนะครับ ต้องหาพวกปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักอะไรต่างๆนะครับผมมาใส่เยอะๆนะครับ บวกกับพวกปูนขาวนะเพื่อปรับค่า พี เอช นะครับ ให้ค่า พี เอช สูงขึ้นนะครับ แต่ว่าเน้นหนักๆเลยนะครับ ก็คืออินทรีย์วัตถุนะครับ นอกจากจะช่วยปรับค่า พี เอช แล้วยังช่วยในการปรับปรุงโครงสร้างของดินนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นดินทรายนะครับผม ดินทรายแล้วทีนี้พอ น้ำฝนนะครับ ก็จะชะล้างนะครับพวกแร่ธาตุต่างๆไปกับน้ำฝนนะครับ แล้วทีนี้นะครับโครงสร้างของเขาก็จะแน่นทึบนะครับของดินทรายนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องใส่ปุ๋ยคอกเยอะๆนะครับสำหรับวิธีแก้นะครับ ครับดูสิครับ ข้าวตายเป็น หย่อมๆนะครับ ไม่หย่อมๆครับ ข้าวตาย เยอะเลยนะครับ แม้กระทั่งตัวที่มีอยู่ในน้ำนะครับ ก็ยังไม่รอดนะครับผมแสดงให้เห็นว่าดินตรงนี้เป็นกรดจัดเลยนะครับ